จ้า Spin Filter อันนี้ก็จะเป็นกรองที่รถแข่ง MotoGP กับ World Superbike หลายทีมเลือกใช้นะ
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
หลายคนถามเข้ามานะว่าเจ้า CBR 1000RrR ของผมเนี่ย เจ้าลูกรักนะครับทำอะไรไปบ้าง ก็วันนี้ถือโอกาสพามาชมเลยนะจริงๆ สนามก่อนเนี่ยพื้นฐานผมก็ขี่รถเดิมๆนะแต่สนามนี้มีการอัปเกรดหลายๆอย่างนะครับ ก็มาดูเป็นการอัปเกรดในคลิปให้ชมเลยแล้วว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้น ที่เห็นดำๆนี่ก็คือชุด fairing สนามนะครับ ก็ถามว่าเปลี่ยนแล้วได้ประโยชน์อะไร ก็ fairing เดิมมันแพงครับหลักๆ <laughs> แต่อ้าวมันแพงแล้วเราจะซื้อ fairing สนามเพิ่มทำไม แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะได้ความรู้สึกที่แตกต่างคือ fairing สนามมันจะทำให้รถเบาขึ้น เกิดแรงเหวี่ยงที่มันน้อยลงนะครับ ถามว่าเพราะอะไร อย่าลืมว่า fairing สนามกับ fairing เดิมเนี่ย fairing สนามไม่มีไฟหน้านะครับ fairing สนาม ไม่มีไฟท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เจ้าไฟ fairing สนามเนี่ยเวลาเราใส่ แค่น้ำหนักไฟหน้ากับไฟท้ายที่มันหายไป จังหวะที่เราเลี้ยวโค้งหรือว่าโค้ง S เนี่ยเหวี่ยงจากซ้ายขึ้นมาขวาเนี่ย เจ้าไฟหน้าที่มันอยู่ด้านบนที่จุดศูนย์ถ่วงมันสูง มันทำให้เกิดแรงเหวี่ยงได้เยอะเหมือนเวลาเติมน้ำมันอะเวลาขี่คนที่คุ้นเคยกับการขี่เติมน้ำมันครึ่งถังกับขี่น้ำมันเต็มถังขี่เติมน้ำมันครึ่งถังนะขี่ดีเลยพอเผลอไปเติมน้ำมันเต็มถังเวลาเราบวมนะอันนี้มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยๆที่บางทีมันเสี้ยววินาทีอ่ะมันก็เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เรื่องตัวชุด fairing นะครับ ซึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น fairing สนามรอบคันเลย แต่ละนี่เบิกละในคลิปก่อนมีคนเม้นบอกพี่ fairing สนามพี่ไม่มีโลโก้ Honda หน่อยนี่ผมเบิกโลโก้ Honda มาใส่ละ นะหล่อเลยหล่อเลย จะได้ดูแล้วเป็น Honda หน่อยนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็พื้นฐานในสนามก่อนเนี่ยก็คือ fairing สนามแล้วผมก็เปลี่ยนเรื่องตัวยางนะครับ ยางที่เป็น Bridgestone V02 ที่เป็น slick นะครับเนี่ยสังเกตว่านะ ผมผ้าวอร์มยางไว้ เพราะว่ารออุ่นนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้ขับเลยเพราะฝนตกนะก็เลยเหมือนเรามาเปลี่ยนที่วอร์มยางนะครับ <laughs> วอร์มแต่เช้ายางละลายหรือยังก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 90 องศานะครับ ก็ อยู่มาหลายชั่วโมงเลยนะครับ จริงๆก่อนขี่นะพื้นฐานก็คือ เราอาจจะวอร์มยางรอสัก1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาวัดลมยางก่อนลงอีกทีหนึ่งแล้วค่อยลงไปขี่นะครับ ก็ว่านไป อันนี้คือพื้นฐานที่ผม ทำในคลิปก่อน แต่ในวันนี้รถมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ผมมีอัปเกรดเรื่องตัวชุดเบรกนะครับ เพราะว่าพื้นฐานตอนรถเดิมเนี่ย มีเรื่องตัว ABS เนี่ย แล้วก็เวลาผมขี่เนี่ย ระยะเบรกมันจะคือเบรกเดิมมันมีพอมันยังผ่าน ABS หรือว่ายังเป็นเบรกเดิมอยู่เนี่ย ผมกำหนักๆบ่อยๆบ่อยๆมันมีอาการ fade ผมวิ่งได้อยู่ประมาณ 4-5 รอบนะครับ มันก็กลายเป็นว่าเบรกมันจะนุ่มเลย จากตึงๆมันก็นุ่มเลย อันนี้ผมเลยมีการอัปเกรดนะครับว่า ใส่เป็นสายถักนะครับ ยิงตรงเลยจาก Master Cylinder ลงไปที่คาลิเปอร์ล่าง โดยที่ไม่ผ่านกล่อง ABS ก็คือตัดเรื่องตัว ABS ออกไป มันก็จะทำให้ความเสถียร ใช้ว่าตัดอิเล็กทรอนิกส์ออกไปแล้วกัน แล้วก็ใช้มือเราเบรกล้วนๆเลย แล้วก็ผมเปลี่ยนเรื่องตัว Master Cylinder บน แต่ผมแอบรู้สึกว่าเบอร์ 19 นี่แอบตึงไหม สำหรับคาลิเปอร์ของ Nissin Standard ของตัว 3R นะครับ แต่ก็โอเคนะ มันก็ เวลาเบรกเนี่ยใช้แค่นิ้วเดียวก็อยู่เลย นิ้วเดียวก็อยู่ แล้วก็จังหวะเบรกมันไม่ต้องกำเยอะก่อนนะนี่ผมคือกำจนโอ้โหกำจนบี้เบรกมันจะด้านๆนะแต่ตัวนี้คือแตะนิดนึงมันอยู่เลย ผ้าเบรกล่างเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นพื้นฐานที่เป็นกึ่งใช้สนามอยู่ละ ก็เลยรู้สึกว่าเบรกมันดีขึ้น จังหวะเบรกมันรู้สึกดูดลงพื้นได้ดีขึ้นเนียนขึ้นเลยแหละ แล้วก็อาการที่เบรก fade ร้อนนะหายไปเลยนะครับ แต่ด้วยความที่เมื่อวานผมยังขี่ไม่ได้เยอะมากอย่างผมยังเจ็บจากการที่เพิ่งถอดเฟือกนะ มันก็เลยแบบเรายังไม่ได้เต็มที่กับการเบรกยาวๆ แต่รู้สึกว่า จากอาการเนี่ยเบรกมันดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปคือนี่ รอบนี้มีการ ไล่สเตอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนสเตอร์จากของเดิมเนี่ย standard เนี่ย ถ้าเกิดใครขี่ 3R อยู่จะรู้กันดีหรือว่าที่ผมทำคลิปรีวิวคือเกียร์มันยาวมาก ยาวแค่ไหนก็คือ ผมขี่สนามช้างเนี่ย เหมือนขี่อยู่ 4 เกียร์นะครับ ซื้อรถมาเนี่ยเกียร์ 5 เกียร์ 6 เป็นไงไม่เคยใช้นะ <laughs> เพราะว่าเกียร์ 4 มันก็คือ 299 ละ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สุดเกียร์ 4 ซึ่งเกียร์ 5 เกียร์ 6 ไม่ได้เคยได้เตะนะครับ แต่ ด้วยความที่พอ เกียร์มันยาวเนี่ย ผมก็หลายคนแนะนำว่าลองขยับฟันเบอร์ฟันให้แบบ ให้ขยับจากแทนที่ว่าใช้ 1 2 3 4 ให้เปลี่ยนไปเป็นใช้ 2 3 4 5 6เราไม่ต้องมาลงเกียร์1นะ เพราะว่าในบางจุดในบางจังหวะในหลาย ๆ โค้งที่ผมขี่ก่อนนะเนี่ย บางทีเราล้านะครับ เราไม่เต็มที่นะ1ลงไป2เนี่ย จากเกียร์1ลง เอ้ยจากเกียร์2ลงไปเกียร์1บางทีแวะเกียร์ว่างครับ มันก็วู้ออก run off off run ไป หรือว่าบางทีเรางัดเกียร์นะจาก1ขึ้น2เนี่ยแรงงัดสุดไม่พอนะครับ บางทีเราเริ่มหมดแรงมันก็เข้าเกียร์ว่าง เอาง่ายคือมีอาการแวะเกียร์ว่างนะครับ แต่พอเปลี่ยนสเตอร์ไปเนี่ย ชุดสเตอร์ที่ไล่เบอร์ใหม่ไปเนี่ย มันก็จะได้เรื่องตัวที่ ผมไม่ต้องลงเกียร์หนึ่ง <laughs> ไม่ต้องลงเกียร์หนึ่งมันก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่โอเค ตอนนี้ปัญหาคือผมยังไม่ชินกับการใช้เกียร์ที่เป็นสเตอร์ใหม่ มันก็เลยแบบเวลายังบวมๆอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยแบบยังไล่เวลาเดิมไม่ได้ แต่ก็รู้สึกดีที่ว่าไม่ต้องลงไปหนึ่งทำให้เราไม่ต้องแวะเกียร์ว่าง แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือพอเปลี่ยนสเตอร์เนี่ยมันรู้สึกว่าช่วงรอบหลายๆในช่วงโค้งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ character รถเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจังหวะ shift เกียร์ change เกียร์ลงหนักๆเนี่ย ไม่ใช่หนักก็คือ change เกียร์ลงก่อนเข้าโค้งเนี่ยโดยปกติตอนที่เป็นสเตอร์เดิมเนี่ยมันจะรู้สึกเกียร์ยาวแล้วจะรู้สึกว่า engine brake มันจะมีนิดนึงทำให้ภาระมันไปอยู่ที่เบรกเยอะนะครับ แต่พอเป็นโซ่สเตอร์เบอร์เนี้ย ผมมีความรู้สึกว่าพอ shift มันมีอาการที่มัน engine brake ที่มันหน่วงขึ้นมาแบบในระดับหนึ่งทำให้ภาระเบรกมันน้อยลงไประดับหนึ่งมันน่าจะทำให้ผมขี่ได้ยาวขึ้นนะครับ ก็บอกตามตรงก็ยังไม่ได้ลองเพราะฝนยังตกอยู่เลย <laughs> แต่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็มีเปลี่ยนเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนต่อคือนี่ กรองอากาศนะครับ คลิปก่อนใส่กรองเดิมนะครับ แต่รอบนี้ผมใส่ตัวที่เป็น SF นะครับ หรือว่าเจ้า Spin Filter อันนี้ก็จะเป็นกรองที่ เอาง่ายๆเลยคือกรองที่พื้นฐานตัวเดียวกับที่รถแข่ง MotoGP กับ World Superbike หลายทีมเลือกใช้นะครับ กรองเขาจะมี flow rate ที่สูงมาก สูงกว่ากรองเดิมหลายเท่า สูงกว่ากรองที่เป็น cotton ผ้า cotton เนี่ย3เท่านะครับ และที่สำคัญคือมันเจ๋งด้วยว่ามันกรองน้ำได้ด้วยคำว่ากรองน้ำคืออะไร กรองไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศที่เป็น standard ที่เป็นกระดาษ หรือกรองที่เป็นผ้า cotton เนี่ย เวลาโดนน้ำมันจะซึม และกรองก็จะเปียกใช่ไหมครับแต่ตัวนี้คือเทน้ำลงกรองเลยนะกรองจะน้ำจะวิ่งไม่ผ่านกรองนะครับแต่ ถ้าเกิดดูในรูปเราจะเห็นเลยว่าโหกรองมันแบบมองทะลุแบบเหมือนโปร่งแสงมันมีแค่ตะข่ายมันเป็นมุ้งลวดแต่จริงๆคือไส้กรองมันละเอียดมากละเอียดจน กล้องเราจับภาพไม่ได้นะครับ <laughs> จับภาพไม่ได้แต่ดูด้วยของจริงนะถ้าเราถ่างดูดีเราจะเห็นแล้วไส้กรองที่มันอยู่ข้างในที่มันเป็นโอ้โห เป็นโพลีเอสเตอร์ที่มันละเอียดมาก flow rate ดีดีผมตอนแรกผมมีข้อสงสัยว่าเฮ้ย มันจะโล่งไปจนชนิดที่ว่าทำให้ มันหลุด map ECU หรือเปล่าทำให้แบบเหมือนอารมณ์แบบเราวิ่งไม่ใส่กรองหรือเปล่า เพราะว่าพอผมใส่กรองครั้งแรกนะผมลองเร่งดูอะ ผมรู้สึกเลยว่าเสียงกรองแบบดังมากแบบวอดวอดวอดเหมือนเราไม่ได้ใส่กรองอากาศนะครับ แต่สิ่งหนึ่งคือ รู้เลยว่าถ้าเราไม่ใส่กรองอากาศใช่เสียงมันดัง แต่คันเร่งมันจะวอดมันจะรู้สึกเลยว่ามันจะหน่วงหน่วงหนืดๆเพราะว่าโดยปกติ ECU เขาจะมีระบบป้องกันว่า ถ้าเรากรองอากาศขาดหรือลืมใส่กรองอากาศเนี่ยกรองอากาศขาดหลักๆเราไม่มีข้อส่วนใหญ่ไม่ลืมใส่กรองหรอกถ้ากรองอากาศขาดอ่ะมันจะทำให้จ่ายน้ำมันบางทันทีทำให้รถมันจะวิ่งไม่ออก แต่เนี้ยคือมันไม่ได้โล่งจนชนิดว่าเหมือน ตัวรถคิดว่ากรองอากาศไม่มีกรองอากาศนะครับ ยังคงมี flow rate ที่ดี แต่ยังอยู่ในช่วง map ที่ไม่ต้องจูนนะครับ ก็ถือว่าเป็นกรองอากาศที่ใช้ได้เลยแหละฟลวดฟลวดฟลวดเลยนะเสียงดูดนี่เปลี่ยนไปเลยแหละ แล้วก็เปลี่ยนจุดนี้ ที่ผมบ่นนะครับว่าพอมันเป็น keyless เนี่ย เวลาเราจะเติมน้ำมันมีคนช่วยเติมเนี่ยเขาต้องมานั่งขอกุญแจแล้วกุญแจเนี่ยผมใส่ไว้ในนี่ไง ใส่ใน racing suit นะครับเนี่ยอยู่ในเนี้ย แล้วกลายว่าพอบางถึงเราเหนื่อยๆเราขึ้นจาก track มาใช่ไหมเราก็เดินไปพักถอดเสื้อทิ้งไปเลย คนที่เติมน้ำมันให้เราก็ต้องมานั่งขอนะขอกุญแจนะแต่นี่ผมเปลี่ยนฝาเป็น quick release ละนี่คือสาเหตุ ที่เปลี่ยนนะครับแต่โอเคความเสี่ยงคือถ้าเปลี่ยนเงี้ย แล้วเราไปใช้ที่สาธารณะโอ๊ยไม่ถนัดมือเอาไม่เปิดให้ดูแล้วกัน มันอาจจะฝาหายหรือว่าโดนแกล้งได้แต่โอเคเราอยู่ในสนามแข่งเนี่ยต้องการความที่แบบเร็วนะแล้วเปลี่ยนเนี่ยเปิดเติมได้เลยเนี่ยเทเติมใส่ได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้องเอากุญแจมานั่งเปิดนะกุญแจเราไว้ใน racing suit อย่างเดียว นอกนั้นเหรอหมดละไม่ได้แต่งอะไรมากมายแล้วก็มีกันแข้งอะไรพวกทั่วไปแล้วก็มีเกียร์โยงนะครับเกียร์โยงก็ จะเป็นในส่วนที่ทำให้เปลี่ยนท่านั่งแล้วก็ปรับเท้าปรับอะไรให้มันกระชับเข้ากับตัวเรานะครับ ปรับอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็นี่คือจบแล้วนะในสิ่งที่ผมทำ นอกนั้นก็ทั่วไปเวลามาสนามก็ใส่ชุดนะครับเนี่ย racing suit ก็จะมี อันนี้ผมก็ใส่ Alpine Star นะครับตัวนี้จะเป็น racing เป็นชุด racing suit ที่เป็น Asia Fit ด้วย Asia Fit ก็คือจะเป็นไซส์คนเอเชียนะที่ปกแขนมันจะอยู่ที่แขนอยู่ที่ข้อมือพอดีมันจะไม่เลยไปที่ง่ามมือนะครับไซส์ยุโรปเนี่ยผมใส่มันจะ รู้สึกว่าแขนมันจะยาวเนี่ยปกแขนตรงเนี้ย มันจะไม่ได้อยู่ที่ข้อมือมันจะเลยขึ้นมาอยู่ที่แถวแถวกลางมือนะครับมันก็เลยทำให้เวลาใส่มันก็จะอึดอัดนะครับแต่พอมัน Asia Fit ใน Asia Fit คนเอเชียเราอาจจะไม่ได้สูงใหญ่สูงโปร่งเหมือนใน คนยุโรปเนี่ยตัวนี้ก็จะรู้สึกกระชับขึ้น รองเท้าก็เอาผายนะครับซึ่งเรามาดูเลยแล้วกันว่าจะได้เห็นภาพนะครับเนี่ยนี่อันนี้คือเสื้อที่ทาง Alpine Star เนี่ยก็คือจะทำเป็น Asia Fit นะครับไซส์เขาจะไม่เหมือนกับ ไซส์ยุโรปโดยปกติเวลาเราซื้อ Racing Suit ไซส์ยุโรปเนี่ยเราจะคุยกันว่าไซส์เบอร์ 40 เท่าไหร่ 45 46 48 หรือว่า 50อะไรก็ว่าแต่พอเป็น Asia Fit เนี่ย Asian Fit นะครับก็อาจจะเป็นไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL อะไรก็ว่าไปนะครับปกแขนปกอะไรมันก็จะ สรีระมันจะเหมาะกับคนเอเชียเยอะดีขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ทางประเทศไทยก็มีขายก็เป็นจุดหนึ่งที่ปกติถ้าเกิดใครที่ส่วนสูงประมาณผมมาแล้วตัวหนาๆก็ใส่ Asia Fit จะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะครับ กระดองหลังนี่ก็ มีประโยชน์มากนะครับสำหรับเวลาจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะแต่ความเท่ของ Alpine Star มีอย่างหนึ่งคือ นี่ Tech Air นะครับเอาง่ายๆเลยคือ Airbag เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวอนาคตบ้านเราจะสามารถ service ได้ด้วยที่ Alpine Star ก็สามารถจะ service ในสมมติกรณีที่คนเคยใส่ชุด Tech Air เนี่ยแล้วไปเกิดเขาเรียกว่าเคยเกิดอุบัติเหตุแล้ว ไอตัว Airbag มันระเบิดนะมันจะมีสามารถระเบิดได้กี่ครั้งอะไรก็ว่าไปผมยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดนะแต่ คนจะห่วงว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยประเทศไทยเรายังไม่มีส่วนของการ service นะครับแต่เนี้ย ทาง Alpine เขาเตรียมตัวแล้ว จะมีส่วนในการ service ตรงนี้ได้ด้วยและค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามอะไรกันไปอีกทีนึงอันนี้ผมพามาชมก่อน อันนี้ก็พวกรองเท้านะครับ Alpine ไม่ต้องพูดเลยมากหรอก Alpine ก็คือถ้าเราดูรายการแข่งขัน MotoGP ก็นักแข่ง ระดับโลกส่วนใหญ่ก็ใส่กันนะครับเนี่ยถุงมืออะไรก็มีหมดนะครับ นี่อันนี้คือในอาหารนี่ไงนี่คือในส่วนของตัวกรองอากาศนะครับ ที่ ผมเมื่อกี้เล่าให้ฟังนะตัวเนี้ยกรองอากาศเขาจะมี 3 รุ่นหลักๆนะครับ ไส้ส้ม ไส้เทา ไส้ดำแบ่งเป็นสีนะมาดูที่อันเนี้ยน่าจะเห็นภาพนะครับ Spin Filter นะครับ ตั้งแต่ 1952 เลยที่ รถ MotoGP นี่ เลือกใช้นะครับ top team ส่วนใหญ่เลือกใช้แล้วก็เป็น Official Supplier ให้กับ Ducati ในช่วง 2023 ด้วย กรองเขาจะต่างกับกรองปกติทั่วไปตรงที่ว่ากรองเขาจะเป็นข้างในไส้เนี่ยจะไม่ใช่กระดาษ จะไม่ผ้า cotton มาเคลือบน้ำมัน แต่จะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ เป็นไส้กรองเหมือนเป็น ตะข่ายที่ละเอียดมาก อันนี้คือเห็นสีชัดนะครับ แต่ถ้าของจริงเราจะรู้สึกว่าเหมือนมันมองทะลุโปร่งแสงไปเลยดีกว่า ที่ผมใส่คือเป็นไส้ดำนะครับ ไส้ดำเนี่ยจะเป็นไส้แบบเดียวกับที่อยู่ในรถ MotoGP แล้วก็ World Superbike แต่สิ่งที่ต่างกันนิดนึงคือ ถ้าไส้ดำของผมเนี่ยขอบยังเป็นยางอยู่ แต่ถ้าเป็นของ MotoGP จ๋าเนี่ยจะเป็นขอบคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งจะเบาลงไปแต่ไส้กรองคือตัวเดียวกัน และเจ๋งตรงที่ว่ากรองน้ำได้ด้วยกรองน้ำคือขี่ลุยฝนนะดูดได้เต็มที่เลยลุยฝนได้เลยนะครับรถที่ขี่ลุยฝนก็จะ ใช้คำว่า มันจะกรองเขาเรียกว่าน้ำจะไม่วิ่งผ่านกรอง น้ำมันก็จะไหลลงมาไปออกท่อระบายอะไรก็ว่านไปนะครับ แล้วก็แต่ตัวนี้ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ผมบอกได้ว่าของดีเพราะว่า flow rate เมื่อเทียบกับกรองทั่วไปและกรองผ้า cotton สูงกว่าถึง 3 เท่า แต่ถ้าเกิดจริงๆในโจทย์คนใช้งานทั่วไปบนท้องถนนเนี่ย เป็นไส้ส้มอันนี้คือตัวเริ่มต้นที่ flow rate ดีดีดีเขาเคลมว่าดีกว่าสไตล์ของผ้า cotton นะครับ แต่ตัวนี้อาจจะไม่ได้กรองน้ำก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกรองผ้า cotton หรือว่ากรองกระดาษทั่วไปที่เจอน้ำมันอาจจะมีซึมๆได้บ้าง แต่ใช้คำว่า flow rate ดี ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะรถตลาดก็ 3,000 บวกลบนะครับโดยประมาณ 3 4 5,000 แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ดีไซน์ของกรองแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจในกรองสีส้มนะครับ ตัวเริ่มต้น หรือว่าถ้าเป็นกรองสีเทา ตัวเนี้ยเขาจะเป็นกรองที่ อย่าใช้คำว่าตรงกลางเหมาะกับอะไร คือ flow rate น่ะถ้าเทียบจริงๆอ่ะอาจจะน้อยกว่าสีส้มลงมานิดนึง ใช้คำว่านิดนึง แต่เยอะกว่าไส้กรองที่เป็นผ้า cotton แต่ตัวเนี้ยสามารถกรองน้ำได้เหมือนผ้าสีดำ คือน้ำวิ่งไม่ผ่านนะครับ ก็คือเหมาะกับโจทย์อะไร รถ dual purpose นะครับ ที่มาวิ่งลุยทางน้ำทางฝุ่นทางอะไรตัวเนี้ยจะกรองน้ำได้ดี ใช้ว่ากันน้ำไม่ให้น้ำเข้ากรองและน้ำจะไม่ซึมนะครับ จะไหลออกไป แต่โอเค flow rate อาจจะสู้ในตัวสีส้ม เขาใช้คำว่า performance อันน้อยกว่านิดนึง แต่โอเคมันจุดเด่นจุดดีคนละตัวกันทั่วไปอย่างที่บอกว่าใช้งานทั่วไปเนี่ย อันนี้ก็ขี่ได้ขี่ลุยฝนได้ แต่ถ้าเกิดขี่แข่งรอบสูงตลอดเนี่ย ด้วยความที่โดยเฉพาะรถที่มีram air ด้านหน้ารถสปอร์ตเนี่ย มันอาจจะดูดน้ำเข้ามาที่กรองอาจจะซึมได้ ก็ ถ้าเกิดขี่แข่งอาจจะแนะนำเป็นสีดำ ขี่ถนนทั่วไปก็ตัวนี้ได้ขี่ลุยฝนได้ แต่ก็คือไม่ได้แบบขี่รอบตึงนะแต่โดยส่วนใหญ่คือนึกภาพไหมบนถนนนะเราเจอฝนเราก็จอดละ หรือถ้าไม่จอดเราก็ขี่ไม่เร็วนะครับ เพราะว่ามันลื่น แล้วก็ในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดคนอยากขี่ลุยฝนแบบรอบตึงก็ตัวนี้ได้ จริงๆเหมาะกับพวกรถออฟโรดรถ enduro อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวที่ทาง เนี่ยเครือเดียวกันนะครับกับ Bridgestone ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดนะครับ มีแบตเตอรี่ด้วย Unibat นะครับมาดูเรื่องตัวยางหน่อยดีกว่า ข้างนอกแสงมันจ้าไปดูข้างในแล้วกัน ยางนะครับ ตัวที่ผมใส่ก็จะเป็นนี่ Battlax นะครับ V02 ที่เป็นยาง slick นะครับ ซึ่ง feel ดีมากและที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ เป็น feel ยางที่ยาง slick อะ แต่มีอายุการใช้งานของยางที่ผมอยู่มาหลายสนามนะครับ และที่สำคัญคือผมชอบตรงที่ว่า character ของยาง Bridgestone เนี่ยเขาจะได้เรื่องตัวที่โครงสร้างแข็ง อาการเบรกหนักๆ คือเบรกไปเลย เบรกยางไงเบรกยางมันจะไม่เสียรูปนะครับ หรือเวลาพับโค้งแรงๆ มันก็จะทำให้ feel ยางที่จากเลี้ยวซ้าย S ไปขวามาโครงสร้างมันจะนิ่งอยู่กับที่นะครับ มันจะทำให้รู้สึกว่า มันจะเป็น character ที่รู้สึกเลยว่าเป็นยางเขาเรียกว่ายางโครงสร้างแข็ง มันก็จะเป็นอีก character นึงที่ถ้าขี่แล้วชอบแล้วแบบก็รู้สึกผมรู้สึกว่ามันก็หลาย ๆ อย่างมันทำให้รู้สึกว่ามันอยู่ใน control ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือ V02 ถัดมา ตัวนี้ก็จะเป็น R11 นะครับตัวนี้ผมก็เคยขี่เหมือนกัน ตัวนี้เขาเรียกว่ามันก็คือ slick กัดดอก เนื้อยางเป็น slick แต่โอเคอาจจะต้องการเรื่องตัวก่อนขี่อาจจะต้อง warm คือ ตัวนี้ก็เขาก็ยังใช้ในรายการการแข่งขันนะครับ บางรายการที่เขาบังคับต้องเป็นยางที่แบบมีลายดอก หรือว่าเป็นลายไม่ได้แบบเป็น slick จ๋าเนี่ยก็ตัวนี้เป็นยางสนามแหละที่ เป็น slick กัดดอกเอาง่ายๆก็ R11 นะครับ กับอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดบางคนบอกว่าใช้ทั้งกึ่งถนนกึ่งสนามนะครับ วันธรรมดาขี่ถนน วันเสาร์อาทิตย์หรือว่า track day นานๆทีก็มาขี่สนามเนี่ย ก็จะเป็น R11 ก็ได้ R11 ตัวนี้ก็คือเป็นพื้นฐานก็คือเป็นยางกึ่งถนนกึ่งสนามที่ถ้าเราดูหน้าตาจริงๆเนี่ยลายยางเนี่ย R11 กับ R10 กับไอ้ RS11 ผมพูดผิดเมื่อกี้นะ RS11 ก็คือเอาจำง่ายๆคือ Racing Street นะครับ RS11 ดอกจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ R11 ลายดอกเนี่ยเหมือนกัน ดอกมันมีหน้าที่กัดเขาเรียกว่ารีดน้ำน่ะคือเหมือนกัน แต่เนื้อมันจะต่างกันเรื่องตัวเนื้อยางนะครับ ถ้า R11 จะมีเรื่องตัว compound ให้เลือกได้ ก็อยู่ที่โจทย์นะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนหรือว่าบางคนที่บอกว่าถนนจ๋าๆเลย track day แบบลงได้แต่ก็นานๆทีหรือแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่อง track day มาก S22 นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามีเรื่องตัวยางที่เป็น5 compound นะครับ ก็อยู่ที่โจทย์แล้วว่าเราจะถนัด ไม่ใช่ถนัดแบบไหน ใช้คำว่าโจทย์เราซื้อรถไปใช้อะไรแบบไหนอะไรยังไงนะก็เลือกยางให้ถูกประเภทนะ บางคนบอกว่าไม่เป็นไรเงินเราไม่ใช่ปัญหานะแก้ปัญหาด้วยเงิน เอายาง slick ไปวิ่งถนน ผมบอกเลยว่าลื่นกว่า S22 นะครับเพราะว่าอะไร ยาง slick มันต้องมีเรื่องตัวอุณหภูมินะครับ เราต้อง warm ก่อนที่จะลงไปขี่ แต่ S22 เนี่ย คือ ลงไปขี่ได้เลย ไม่ต้องรอยางร้อนนะครับ ก็คือออกถนนออกจากบ้านก็บิดได้เลยนะครับ อุณหภูมิมันจะยึดของแต่ตอนที่ยางไม่ต้องมีอุณหภูมิที่สูงมากนะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่า character มันจะต่างกันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเนี่ย Alpine inner อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ ในบูธนี้ก็มีทุกอย่างนะครับ ซึ่งก็นี่จบแล้วนะครับ กับการรีวิวรถกับรีวิวของนะว่าแบบมีอะไรยังไงนะครับ ก็ โดยประมาณแล้วกันนะครับ ว่างๆระหว่างรอ ฝนหยุดนะครับ แต่เย่ แดดออกแล้วจ้ามาเชียวเดี๋ยว โอ้โห อ่ะน่าจะได้ลงกันแล้วนะครับ สักพักเดี๋ยว track แห้งเดี๋ยวไปลงขี่เล่นกันละโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ